เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการซื้อดีไม่ซื้อดีของ Final Fantasy สิบหก ครับ การกลับมาครั้งนี้ของซีรีส์เรือธงจากค่าย Square Enix เนี่ย ผมว่ามันแบกความคาดหวังเอาไว้มากนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Forspoken ก็ทำหลายคนผิดหวังไปมากๆกับเกม อาร์ พี จี ฟอร์มยักษ์ที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานดั้งเดิมอย่างที่เป็นมาของค่ายเหลี่ยมสักเท่าไหร่ จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากทั่วทุกสารทิศนะครับ แล้วยิ่งภาคก่อนเองนะ Final Fantasy สิบห้า ก็เป็นปรากฏการณ์ผ้าป่าคว่ำในความทรงจำอันแสนจะลืมยากฮะ แต่ว่าคือถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นภาคที่คนด่ากันเละเทะขนาดไหนก็ตามนะ แต่ว่าถ้านับด้านยอดขายเนี่ย Final Fantasy สิบห้า ก็ถือว่าทำยอดขายไปได้เยอะเป็นอันดับต้นๆของซีรีส์ Final Fantasy เลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึง Final Fantasy สิบหก เนี่ย ด้วยความที่มันเป็น Final Fantasy ภาคหลักที่ไม่ใช่ Spin-off แฟนๆ ก็ต้องเกรงตัวรอกันแบบเสียวๆว่าเฮ้ย มันจะมาซ้ำรอยเดิมไม่ได้นะเว้ย มันถูกคาดหวังให้กลับมาทวงคืนศักดิ์ศรีแล้วก็กู้ศรัทธาให้กับแฟนๆ Final ซึ่งถ้าถามผมผมว่ามันก็สอบผ่านแบบคะแนนสูงอยู่นะครับ ด้านเนื้อเรื่องครับ เหตุการณ์ทั้งหมดของ Final Fantasy สิบหก จะเกิดขึ้นในดินแดนที่มีชื่อว่า Valisthea โดยอาณาจักรของมันจะถูกแบ่งเป็น สอง ทวีปขนาดใหญ่ ซึ่งถูกคั่นกลางด้วยสายน้ำครับ ภายใน สอง ทวีปนั้นจะประกอบไปด้วย หก อาณาจักรได้แก่ โรซาเลีย ซานบริก ดาลเมเคียน ไอรอนคิงดอม คริสตัลไลน์โดมิเนียน แล้วก็วาลูต โดยทั้ง หก อาณาจักรเนี่ยจะมีความขัดแย้งในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ และมีการทำสงครามรบพุ่งกันเป็นประจำครับ สาเหตุของปมความขัดแย้งนี้ก็มีหลายเหตุผลด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยธรรมชาติที่มีชื่อว่า The Blight นะครับ ซึ่งมันเป็นโรคร้ายที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งโลก มันทำให้พื้นดินเนี่ยแห้งแล้งพืชพันธุ์ล้มตาย สิ่งมีชีวิตต่างๆจะอยู่อาศัยไม่ได้ จนต้องเกิดการอพยพย้ายถิ่นฐานจนเสียสมดุลของธรรมชาติไป พูดง่ายๆว่าเหมือนกับพลังของพื้นดินมันถูกสูบออกไป ถูกดูดออกไปนะ จนกลายเป็นพื้นดินที่แห้งผากทำอะไรไม่ได้เลยนะ โดยในช่วงเวลาของตัวเกมเนี่ย เจ้าไบลท์ก็ได้ทำให้พื้นที่ของวาลิสเทียเนี่ยเสียหายไปแล้วกว่าครึ่งทวีปของพื้นที่ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นโลกของวาลิสเทียเองก็ยังถูกขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรชนิดหนึ่ง นั่นก็คือ Mother Crystal ครับ คริสตัลขนาดมหึมา ห้า ชิ้น ซึ่งเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนกราบไหว้บูชา และเป็นแหล่งพลังงานให้กับชาววาลิสเทีย โดยการทำเหมืองขุดนำเอาผลึกชิ้นเล็กๆที่ได้จาก Mother Crystal เนี่ย มันจะมีพลังเวทมนต์อยู่ภายในนะครับ แล้วก็เอามันมาใช้แทนพลังงานต่างๆ เช่น ถ้าถนนมืดก็เอามาใส่ตะเกียงกลายเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้านะ เป็นโคมไฟกันไป ไม่มีน้ำดื่มก็เอามาทำเป็นน้ำสะอาดน้ำประปาก็ได้ หรือว่าเอามาใช้เผาไหม้เป็นเชื้อเพลิงต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นทรัพยากรพลังงานครบทุกรูปแบบเลยครับ ยิ่งพื้นที่ของประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มอาศัยอยู่ไม่ได้เพราะว่าเจ้าไบลท์ก็เป็นเหตุให้ผู้นำของทุกชาติต้องช่วงชิงหาดินแดนใหม่ๆให้ประชากรของตัวเอง รวมไปถึงการเข้ายึด Mother Crystal ด้วย ตัวเอกของเกมก็คือ Clive Rosfield ครับ ลูกชายคนโตของ Elwin Rosfield เจ้าแคว้นโรซาเรีย ที่กำลังอยู่ระหว่างภัยสงครามจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมันก็ทำให้โชคชะตาของครอบครัวของเขาเนี่ยต้องผกผันครับ แล้วก็ถูกดึงเข้าไปพัวพันกับการเมืองและการดำรงอยู่ของโลกใบนี้ เราพอจะทราบความเป็นมาของเรื่องราวใน Final Fantasy สิบสี่ จากบทสัมภาษณ์ของทีมพัฒนาที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ก่อนเกมวางจำหน่ายนะครับว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ยอดนิยมอย่าง Game of Thrones ในช่วงซีซั่นแรกๆ ซึ่งก็ได้สะท้อนออกมาเป็นรูปแบบการดำเนินเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตาม แล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนกับมองเห็นอะไรหลายๆอย่างราวกับเป็นภาพซ้อนกันเลยทีเดียวนะ เช่นมีการแสดงออกเรื่องเพศอย่างโจ่งแจ้งมากขึ้น ผิดกับ Final ภาคก่อนๆอย่างชัดเจน มีการเอาตัวละครมาฆ่าทิ้งเพื่อสร้าง shock value มีตัวละครเอกคู่ขวัญที่ใช้ธาตุไฟและน้ำแข็ง มีแดนเหนือ มี dire wolf มีตัวประกัน มีศึกชิงอำนาจ คือ เป๊ะมาก ด้าน gameplay ครับ รูปแบบ gameplay ของ Final Fantasy สิบหก เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกมแนว Open World อาร์ พี จี แบบที่หลายๆคนจดจำคุ้นเคยคุ้นชินกันจากการเล่นเกมฝั่งตะวันตกนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเรียกว่า Semi Open World มากกว่า คือมีบริเวณพื้นที่เปิดให้ผู้เล่นได้ออกผจญภัยแล้วก็สำรวจประมาณนึง แต่มันก็มีขอบเขตที่จำกัดและถูกตัดออกมาเป็นส่วนๆ ไม่ได้เชื่อมต่อกันเป็นเนื้อเดียวแบบ World Map ขนาดใหญ่นะครับ จุดนี้หากจะมองเป็นความตั้งใจว่าเขาอยากจะทำเกมรูปแบบนี้ออกมาอยู่แล้วมันก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าจะมองว่ามันเป็น cut corners แบบทำออกมาให้เกมพอมีคุณภาพไปรอดได้ แล้วก็ลดสเกลเอาก็อาจจะมองอย่างนั้นได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเอาจริงๆเกมค่ายอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำโลก Open World เปิดสำรวจได้อิสระมาหลายปีดีดักแล้ว แล้วก็ทำได้ดูดีมีชีวิตชีวากว่านี้มากนะครับแต่ Open World ของ Final Fantasy เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าแต่ละส่วนของโลกเนี่ยมันเป็นด่านครับ ด่านหนึ่งก็จะมีรูปแบบหนึ่งมีธีมประมาณหนึ่งมีศัตรูประมาณหนึ่งนะ แต่หลังจากที่เล่นผ่านมาแล้วก็จะเป็นการตะลุยพื้นที่ใหม่ต่อไปเรื่อยๆ มันก็เลยไม่แปลกถ้าจะมีคนรู้สึกตังหงิดตังหงิดหรือว่าขัดใจนะครับ แต่อย่างไรก็เถอะมองในแง่หนึ่งถามว่าการเลือกใช้ดีไซน์ World Map แบบนี้มันขัดขวางหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเล่นหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยก็สำหรับผมนะครับ ด้านระบบการต่อสู้ของ Final Fantasy สิบหก เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นเกมแอคชั่นที่สูงมากครับ เพราะว่าได้ทีมงานจากเกม Devil May Cry มาร่วมออกแบบระบบการต่อสู้ด้วย ทำให้มันมีความฉับไวดูเดือด ต่อคอมโบกันได้อย่างสนุกสนานเร้าใจราวกับเป็นเกมแอคชั่น ซึ่งอันนี้ทำเสียงแฟนแตกออกมาเป็นสองฝ่ายเหมือนกันครับ คนที่อยากได้ระบบ gameplay แบบเก่าที่เป็น Turn Based ค่อยๆเล่นค่อยๆคิดประสาทสัมผัสไม่ต้องไวมาก อาศัยวางแผนดีๆเอาก็ได้เนี่ยก็จะไม่ชอบรูปแบบการต่อสู้เหมือนในเกมภาคนี้ แถมการควบคุมตัวละครได้เพียงตัวเอกตัวเดียว ใช้อาวุธได้เพียงแค่ดาบเท่านั้น และระบบอุปกรณ์สวมใส่ไปจนถึงระบบการอัปเกรดต่างๆ ก็ทำได้จำกัดมาก ส่วนนี้น่าจะทำให้เสียอารมณ์ mood ความเป็น อาร์ พี จี กันไปพอสมควรครับ แต่สำหรับตัวผมซึ่งก็เป็นคนที่พอจะเล่นเกมแอคชั่นได้ แต่ก็ไม่ได้นับว่าเก่งอะไรนะ ก็ต้องบอกว่าทีมงานดีไซน์ระบบการต่อสู้ได้ซับซ้อนกำลังดีอยู่ ไม่วุ่นวายรุงรังจนเล่นไม่ไหว แล้วก็ไม่ได้ตื้นจนน่าเบื่อซะทีเดียว เพราะเมื่อเราออกผจญภัยตามเนื้อเรื่องไปไกลขึ้นนะครับ ไคลฟ์ตัวเอกของเราก็จะปลดล็อกท่วงท่าการต่อสู้ที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งการนำเอา skill เหล่านี้มาจัดเรียงใหม่ set up ต่อ combo สร้างความเสียหายให้ได้มากที่สุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสนุกท้าทายไปอีกแบบครับ แต่ว่าจุดนี้ก็ต้องหมายเหตุเอาไว้ตัวใหญ่ๆครับว่าขึ้นอยู่กับศัตรูแต่ละประเภทด้วย คือผมขอแบ่งศัตรูในเกม Final สิบหก ออกเป็นสัก สองสาม tier แล้วกันนะครับ กลุ่มแรกคือพวก monster ริบูล้อข้างทาง กลุ่มนี้ต้องบอกว่าง่ายมาก สแปมท่าโจมตียัดๆเข้าไปแบบ brain dead ก็เอาชนะได้นะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่ม mid boss แล้วก็บอสครับ ผมว่ากลุ่มบอสนี่ก็ก้ำกึ่งระหว่างพวกที่มีความสนุกกำลังดี คือไม่ได้ยากแบบว่ากว่าจะผ่านเนี่ยต้องเลือดตากระเด็นกับกลุ่มพวกที่มี เอช พี เยอะมากและใช้เวลาต่อสู้ค่อนข้างนาน คือการต่อสู้มันไม่ได้ยากครับ แต่ว่ามันถึกฮะ มันก็เลยทำให้การเล่นของเราเนี่ยเน้นไปที่การรอ cooldown skill เพื่อให้ออกท่าโจมตีรุนแรงไปได้เรื่อยๆจนกว่าบอสจะตาย ซึ่งอันนี้หลายคนฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อย่างนี้มันก็ยังจะดูแล้วไม่ค่อยสนุกหรือเปล่านะนะ แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มความท้าทายครับ อยากจะต่อ combo ให้เนียนไม่สะดุดเนี่ย ท่วงท่าสวยงาม อันนี้ก็จะจำเป็นที่จะต้องมีความชำนาญในระบบการต่อสู้ของเกมสักเล็กน้อย แล้วก็กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่โหดที่สุดก็คือพวก quest ล่าปีศาจระดับสูงๆต่างๆ ที่ต้องบอกว่าตึงมือขึ้นมามากพอสมควรนะ กลุ่มนี้เป็นตัวขายศักยภาพของระบบการต่อสู้ของเกมได้ดีที่สุดเลย ซึ่งมันก็มีน้อยไปหน่อยครับ และผมก็อยากจะให้เพิ่มส่วนนี้ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ก็น่าจะทำให้เกมโดดเด่นขึ้นมาได้อีกพอสมควรเลย เรื่องของภาพเสียงแล้วก็ performance ครับ ผมคิดว่า Final เนี่ยมีงานดีไซน์ที่โดดเด่นมากตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ กราฟิกอาจจะไม่ได้เป็นแนว photorealistic ทั้งเหล่าตัวละครไปจนถึงรูปแบบของ monster แต่ก็นับว่าออกแบบได้เท่มากๆครับ โดยเฉพาะกลุ่มตัวละครหลักที่ดูมีความอารมณ์เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่เยอะนะครับ ส่วนตัวละครรองๆก็จะโดดเด่นน้อยลงอย่างชัดเจน แต่ก็เข้าใจได้ครับ ดนตรีประกอบนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ แล้วก็น่าจะคว้ารางวัลจากเวทีประกวดต่างๆของปีนี้ติดไม้ติดมือมาได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน ทุกฉากต่อสู้เพลงค่อนข้างจะเด่นเร้าอารมณ์แบบโดดขึ้นมามาก ทีมนักพากย์ทางฝั่งภาษาอังกฤษก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมครับ เวลาเจอเกม เจ อาร์ พี จี เนี่ยคนมักจะชอบเปิดเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แต่พอเป็น Final สิบหก เนี่ยมีคนชมเสียงพากย์อังกฤษเยอะมาก เพราะว่าใช้สำเนียง British ซึ่งเข้ากับภาพลักษณ์ของเกมที่เป็นแฟนตาซียุคกลางได้เหมาะเจาะทีเดียว ส่วนจุดที่จะต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษถึงความดีงามแล้วก็เป็นจุดขายหลักของเกมภาคนี้เรื่องนึงก็คือฉากการต่อสู้ระหว่างไอคอนหรือว่าเหล่ามนอสูร summon ของเกมภาคก่อนๆครับ ที่ภาคนี้กลายเป็นตัวละครให้เราต้องต่อกรด้วย ถือว่าทำออกมาได้อลังการงานสร้างทั้งภาพและเสียงขั้นสุด ทุกอย่างเวอร์วังชนิดหยุดร้องว้าวไม่ได้เลย ยกเว้นบางจังหวะที่ผมคิดว่ามันอาจจะยืดเยื้อเกินไปหน่อยนะว่าอาจจะเพราะว่าด้วยฉากต่อสู้ของพวกยักษ์อสูรพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีระบบที่ซับซ้อน แล้วก็เน้นใช้ คิว ที อี ซะเยอะนะครับ แต่โดยรวมก็ต้องถือว่าดูเพลินดีเยี่ยมครับ เรื่อง performance เนี่ยมีจุดขัดใจอยู่นิดหน่อยครับ ที่ถึงแม้เกมจะมีโหมดการแสดงผลภาพให้ปรับระหว่างการเน้นกราฟิก โฟร์ เค frame rate สามสิบ กับโหมด performance ที่ลดความละเอียดภาพลง แต่ว่าเร่ง frame rate ให้เป็น หกสิบ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกเกมผมจะเลือกใช้โหมด performance นะครับ แต่ปรากฏว่าโหมด performance ของ Final สิบหก เนี่ยทำงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ครับ frame rate หกสิบ เฉพาะฉากต่อสู้แล้วก็ไม่นิ่งด้วย มีแกว่งให้เห็นบ่อยมาก กลายเป็นว่าเปิดแล้วมึนหัวแทน ต้องกลับไปใช้โหมดกราฟิก ซึ่งเสถียรกว่านะ สามสิบ นิ่งกว่า ปัญหาอีกข้อหนึ่งช่วงเกมวางจำหน่ายแรกๆเนี่ยก็คือเรื่อง motion blur ครับ ภาคนี้เนี่ยใส่มาหนักมากแล้วก็ปิดไม่ได้ด้วย เวลาเราหมุนมุมกล้องไวๆ ภาพจะเบลอจนดูแทบไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมี patch ออกมาแก้นะครับทำให้สามารถปิด motion blur ได้แล้ว แล้วก็นับว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ส่วนเรื่อง frame rate เนี่ยอาจจะต้องรอกันอีกสักเล็กน้อยนะ ไม่รู้รอเกมอัปเดต หรือว่ารอเครื่องฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนตัวผมชอบ Final Fantasy สิบหก ค่อนข้างจะมากครับ ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่ง แต่แน่นอนมันเป็นเกมที่มีจุดตำหนิอยู่ประปรายให้เห็นทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง performance ของเกม เรื่องระบบการต่อสู้ที่อาจจะเหนื่อยไปบ้างในบางจังหวะ แต่ว่าข้อดีของมันก็จัดว่าท่วมท้นล้นพ้นข้อเสียของตัวเกมสำหรับผมครับ งาน Presentation เนี่ยจัดว่าเทพ ภาพเสียงแล้วก็ดีไซน์งามจับจิตประทับใจกันไปเลย จักรวาลของเกมก็มี world building และ lore ที่น่าสนใจ และเทียบเคียงกับเหตุการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ gameplay จัดว่าสนุกเล่นได้เพลินๆ และถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ Final Fantasy ที่น่าเอาใจช่วย ผมหวังว่ามันจะได้รับความนิยมสูงมากพอที่เราจะได้เห็น ดี แอล ซี Expansion หรือว่า Spin-off ต่างๆนะจากภาคนี้เหมือนอย่างที่เราเคยได้เห็นจาก Final Fantasy ภาคที่ประสบความสำเร็จในอดีตจะออกอะไรพวกนี้ออกมาเยอะมาก เพราะว่าผมไม่อยากให้โลกของ Valisthea เนี่ยมันจบลงแค่ตรงนี้ครับ และสุดท้ายครับ การจัดเรตติ้งของ Final Fantasy สิบหก นะครับ ปกติในรายการซื้อดีไม่ซื้อดี ผมก็เลยจัดเป็นเรทซื้อนะครับ รอแล้วก็ข้าม สำหรับ Final Fantasy สิบหก ผมขอให้เรทว่าซื้อครับ เพราะผมคิดว่าเราได้เห็นความตั้งใจของทีมงานว่าทุ่มเทเต็มที่กับโปรเจกต์นี้ จนสามารถสนับสนุนได้อย่างสนิทใจ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกขัดใจกับระบบหรือว่าเนื้อหาส่วนใดๆของเกมเนี่ย ผมว่ารอลดราคาแล้วค่อยซื้อมาเล่นก็ได้ครับ เพราะผมยังคิดว่ามันเป็นเกมที่จัดอยู่ในระดับไม่ควรพลาด และมันดีมากพอที่คุณจะให้โอกาสมันสักครั้ง ก็ประมาณนี้สำหรับรายการซื้อดีไม่ซื้อดี Final Fantasy สิบหก ในคราวนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ